สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ตักนะคะกับต้นสนชินบีเราก็มาถึงโคราชกันแล้วนะคะ ขับรถออกมาจากสกลนครตีห้าครึ่งแวะพักให้เด็กๆกินข้าวเที่ยงค่ะ กินข้าวเช้าที่บ้านยายที่กระสินนะคะ วันนี้กินบีกินอะไรเอ่ย
กะเพราไข่ดาวค่ะ
กะเพราไก่ไข่ดาวน้องสนกินอะไรครับ
กินไม่ได้ติดกับตรง
กินกินกินอะไรนะ
กินกินหมูเทกับสปาเกตตี้
สเปเตเปตี้ สปาเกตตี้พูดใหม่สิสปาเกตตี้
สปาเกตตี้
สปาตี้
สปาเกตตี้
อร่อยไหมสปาเกตตี้อร่อยไหม
อร่อย
โอ้โห
ถ้ามีมันเหนียวมาก
อร่อยมากเหรอแม่แม่กับเซเว่นใครทำอร่อย แม่กับเซเว่นใครทำอร่อย
น้ำส้ม
เอาแม่ไม่ได้ถามว่านะส้มกับแม่ใครทำอร่อยแม่ถามว่าแม่กับเซเว่นอันไหนอร่อยแม่ทำอ่ะ
เซเว่น
เซเว่นอร่อยทำไมกล้าพูดแบบนี้
ถ้ามามันเซเว่นก็เป็นเย็นเย็นกว่านี้
หนูก็ต้องตอบว่าแม่ทำอร่อยสิแม่ทำอร่อยไหม
อร่อย
พูดตรงๆสิอร่อยไหมแม่ทำอ่ะ
อร่อยแกะ
โอ๊ยทำไมต้องมีขี้แตกเติมมาด้วย <laughs> บีอร่อยไหมกะเพราไก่ไข่ดาว
อร่อย
อร่อยกว่าที่แม่ทำไหม กล้าพูด ตอนนี้ก็มาถึงโคราชนะคะทุกคนกว่าจะถึงกาญจนบุรีก็น่าจะ หกโมงเลยนะคะตอนนี้เราก็นั่งรถกันมาเจ็ดชั่วโมงจะจะเข้าสู่แปดชั่วโมงแล้วนะคะเรายังอยู่ที่โคราช
แนงไม่เห็นอร่อยเลย
เพราะว่าเรามาจากสกลนครใกล้มากแต่เพื่อที่จะให้ลูกได้เที่ยวนะคะเราก็ต้องลงทุนเดินทางมา นี่อันนี้คือเซเว่นนะคะที่โคราช เดี๋ยวไปถึงนะคะตั๊กก็จะรีวิวนะคะที่พัก เอ่อที่พักเนี่ยตั๊กใช้เข้าร่วมโครงการนะคะเราเที่ยวด้วยกันเขาลดแล้วลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเหลือ สี่ร้อยแปดสิบ บาทนะคะคืนนี้เราพักแบบถูกๆเพราะว่าไปถึงค่ำไปถึงก็นอนเลยแล้วตื่นเช้าเราค่อยจะไปเที่ยวกันต่อนะคะอันนี้คือคนขับรถของเรานะคะคือคนขับรถเราก็ไปซื้อน้ำมาให้นะคะดีนะคนขับรถใช้ง่ายด้วยค่ะ นี่ อ่ะ มาเร็วกินน้ำแล้วขอบคุณค่ะ สนกินน้ำไหมครับ
เอาเยอะ
พ่อจะกินกาแฟเยอะเกินไปหรือเปล่าสี่กระป๋องแล้ว
แม่มันไม่มีฝา
โอ้ กินคนเดียว
กินให้มันหมดลูก
กาแฟ
กินเนี่ย
อ้าว
อันนี้มันบ่
<coughs> กินเองได้เนี่ยเก่งจัง พะแนงไม่อร่อยเลย
อร่อย
แสดง
ฉันชอบเวลาฉันกินข้าวเซเว่นเมื่อไหร่ฉันก็กินแต่พะพะแนง
แสดงว่าพวกพวกเด็กๆไม่ค่อยได้กินอะไรอร่อยอร่อยหรือเปล่าวะ
อะไรวะ
มันบอกว่ากับข้าวอร่อยอร่อยเลยนะ
อร่อยมันอร่อยมากเวลาฉันกินข้าวเซเว่นฉันก็จะกินอ่าแกงพะแนง
กับข้าวเซเว่นไม่สู้กับข้าวแบบตามสั่งหรอก
อันนี้คือน้องสาวของตั๊กเองนะคะเขาเปิดช่องนิยายเสียงด้วยนะลงนิยายเสียงด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
อ่าช่องอะไรนะ เดี๋ยวจะให้ผู้ชมไปติดตาม
อะไรนะ
ช่องแกนะ
ช่องอะไรดีอะ
เอาแกเปิดแล้วไม่ใช่เหรอ
ช่องไมมอน
ใช่ช่องไมมองเหรอ
ไม่มอง เดี๋ยวตั๊กจะลงลิงก์ไว้ให้นะคะ รบกวนช่วยไปติดตามช่องนิยายเสียงของน้องสาวตั๊กด้วยนะคะ คนนี้นามปากกาพราวฝนนะคะ ถ้าใครเจอที่เมปก็ช่วยโหลดกันด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวคลิปนี้เราลาไปก่อนถึงที่พักแล้วเนี่ย เดี๋ยวตั๊กจะลงที่พักให้ดูอีกทีนะคะ ต้นสน บ๊ายบายก่อน
ปุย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 
จะตดทำไมต้นสน อ่า
แม่คะลูกกินผัดพองไม่หมด
กินไม่หมดเลยนิดเดียวก็ทิ้งเลย อุ้ยพ่อขยะไปทิ้งแล้วอ่ะ เดี๋ยวทิ้งใส่ถุงกับน้ำส้มเลย
แม่หมดแล้ว
นึกว่า